รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมเป็นนักศึกษาคนหนึ่งที่เป็นนักศึกษาพิเศษในคลาสกิฟของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ หลายคนจะคิดว่าพิเศษยังไง แต่สำหรับผม ผมก็ไม่ทราบครับว่า สิ่งที่พวกผมกำลังเป็นอยู่นั้นคืออะไร และก็ไม่รู้ว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่ นั่นก็คือ พลังจิต
พิมพาพิมพาพิมพาตื่นพิมพาตื่น แก้วตาแก้วตาตื่นตื่นแก้วตา แก้วตาแกไปอาบน้ำก่อนเลยนะ
โอเคงั้นฉันไปอาบน้ำก่อน
โอเคงั้นเดี๋ยวฉันไปกวาดห้องนะ
เดี๋ยวฉันไปทำกับข้าว
สวัสดีค่ะอาจารย์ อาจารย์เรียกหนูมาพบมีอะไรเหรอคะ
คืออาจารย์อยากให้แก้วตาไปเขียนทักษะทางวิชาการให้อาจารย์น่ะ
มีอะไรบ้างเหรอคะอาจารย์
มีพวกไทยวิทย์คณิตสังคมภาษาไทยอังกฤษจ้ะ
งั้นหนูขอไปหมดทุกรายการเลยค่ะ
เธอแน่ใจนะว่าเธอทำได้
แน่ใจค่ะ งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะอาจารย์
ฉันเชื่อมั่นในตัวเธอนะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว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  แก้วตา
อะไรเหรอคะอาจารย์
อาจารย์มีเรื่องจะบอก
ค่ะ
ทักษะวิชาการที่อาจารย์ให้เราไปแข่งอ่ะอาจารย์จะบอกว่าเราชนะเลิศทุกรายการเลยนะ
จริงเหรอคะอาจารย์
จริงๆเลยเก่งมากเลย
เป็นปัชญา
เฮ้ยพิมพา แกกับแก้วตาเป็นอะไรกันอะทำไมไม่เห็นคุยกันเลย
ก็ไม่ได้เป็นไรก็แก้วตาแหละอุตส่าห์ไปปรึกษา
ฉันรู้นะว่าแกคิดอะไร
ปากเลยนะมานี่มา
มานี่
ไม่ไปแก
มานี่ มันโหลด พวกเราเป็นเพื่อนกัน มีอะไรเราก็ต้องคุยกันสิ
เฮ้ยพิมพาเราขอโทษนะที่วันนั้นนะเราไม่ตั้งใจฟังเธอเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรแกไงเราเป็นเพื่อนกันเนาะ
มันต้องอย่างนี้สิ
อ้วน
พี่อะไร
เขามีความลับจะบอกเพราะพวกเราอ่ะมีพลังจิต
พลังจิตอะไรจ๊ะ
เขาไม่อยากทำอะไรแบบนี้เลยอ่ะมันไร้สาระ
จะไปคิดอะไรมากเลยก็แค่เรื่องแค่นี้
มันเป็นเรื่องจริงนะ
ไม่เป็นไรเพลงสู้ๆยังมีเขาอยู่
เฮ้ยเขื่อนไปกินข้าวกันไหม
ไปดิ เฮ้ยแกเป็นอะไรวะ
เฮ้ยมึงทำแบบนี้ได้ไงวะ
นี่ทำอะไร
มึงก็รู้ดีอยู่แก่ใจมึงไปบอกแฟนมึงทำไม
เอ้า
พวกเรามีพลังจิตกัน
พูดให้กูเข้าใจดี
มึงไม่ต้องมาทำเป็นไม่เข้าใจเลยนะ
เฮ้ยไอ้พลังบ้าๆบอๆอย่างเงี้ยกูก็ไม่อยากมีเหมือนกันหรอวะ
เฮ้ย นี่พวกเธอเป็นอะไรกัน
มึงทำอะไรเพื่อน
เฮ้ยมึงยุ่งอะไรด้วยวะ
เฮ้ยแกเป็นอะไรมากไหมอ่ะ
ไม่เป็นไร
นี่แกจะไปไหนก็ไปเลยไป
เออไปแน่
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ เขื่อนนะคะมันเอาเรื่องของคากิมพวกเราไปบอกแฟนมันแฟนมันที่เป็นนักข่าวอาจารย์เขารู้กันทั้งมหาลัยแล้วค่ะอาจารย์ต้องจัดการให้พวกหนูนะคะ
ไปเรียกเขื่อนมาพบครูที่ห้อง
ได้ค่ะ
มีอะไรครับอาจารย์
เธอน่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะว่าเธอทำผิดกฎอะไรมา คลาสกิฟเรามีกฎ ถ้าอย่างนั้นอาจารย์ขอทำตามกฎนะ กิริยามารยาทต่อหน้าอาจารย์ ทำมันดีด้วย เราไม่ใช่เพื่อนเล่นกันนะ มีกฎ กฎก็คือกฎ
ได้ครับอาจารย์
ถ้างั้นอาจารย์ขอไล่เธอออกจากคลาสนะ
เดี๋ยวก่อนครับอาจารย์
มีอะไร
อาจารย์ครับ อย่าไล่ไอ้เขื่อนออกได้ไหมครับ
กฎก็คือกฎ
อาจารย์ครับ ยังไงมันก็เพื่อน เราอยู่คลาสกิฟด้วยกันมานาน อาจารย์พอจะมีวิธีอื่นที่จะช่วยมันได้ไหมครับ
มันก็มีทางเดียวคือลบความทรงจำ
แล้วเราต้องทำยังไงครับ
ตามอาจารย์มา
โอ๊ย ทำอะไรอ่ะ โอ๊ย เอ้าพวกเธอจับฉันมาทำไม อาจารย์เลยครับ เอ๊ะอะไร
เฮ้ยพวกแกตอนนี้กี่โมงแล้วอะ
เฮ้ย2 ทุ่มแล้วนี่หว่า
เฮ้ยมาสวดมนต์ไหว้พระนอนกันเถอะ
ก็ได้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
พวกเรานอนกันเถอะ
เฮ้ยแปลงมันกี่โมงแล้ววะ
2 ทุ่มแล้วอ่ะ
ไม่มึงขยันจังวะ
โถเขื่อน มึงก็ขยันเหมือนกูบ้างสิ อ่านหนังสือบ้าง ปะนอนกันเถอะปะ
ปะปะปะ
ในเมื่อพลังจิตของเรามันอยู่ในตัวเรา แล้วเราไม่สามารถเอามันออกไปได้ ถ้าอย่างนั้นพวกเรามาใช้พลังจิตที่พวกเรามีไปสร้างคุณประโยชน์แก่สังคมกันดีกว่า ต่อไปนี้ไม่ต้องสนใจว่าใครจะมองพวกเราอย่างไร เราใช้ความสามารถที่เรามี ใช้มันกับสิ่งที่ควรทำ สิ่งบางสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เราก็ควรที่จะเรียนรู้อยู่กับมัน ดีกว่าเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงมัน